ข้าจะตายหรือเปล่า ข้าจะตายหรือ
เจ้ายังไม่ตายหรอก ยังไม่ใช่ตอนนี้
ข้ายังไม่ได้เล่นดนตรีต่อหน้าคนเลยแท้ๆ
เจ้าเล่นดนตรีด้วยเหรอ งั้นดีเลย งั้นเจ้ายังไม่ได้ตายในเร็วๆนี้แน่
ขนาด
มาคุณคุณทำอะไรครับ
เอ่อ <coughs> เขาจะถามไอ้สถานการณ์อีกทีหนึ่งว่าเรื่องลูกของอ้วนเนี่ยเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
อย่าอย่าสงสัยอยู่
อืม
ยังยังคงสงสัยอยู่
ๆยังยังสงสัยอยู่
เขาพยักหน้าเบาๆครับ ก็จริงนะสิ เอาล่ะเจ้าเลือกข้างได้หรือยัง อ่า
โอเค
แล้วคุณทำอะไรครับ
เขาก็หยิบ <laughs> ลองซ้อนของเขาออกมาครับ
เปลี่ยนข้าง
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรเราเข้าใจนาย
ขอโทษนะวันนี้ เจ้านั่นบอกว่าข้ามีลูกนะ
ข้าว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่แผนแล้วล่ะข้าให้โอกาสสุดท้าย คิดดี
เลือกข้างได้ดีเนี่ยเจ๊ก
ตันสไตล์
ทีนี้ก็ยิงกันแบบไม่รู้สึกผิดละ
และ turn ของคุณแล้วครับแคท ตอนนี้คุณเห็นคุณวิ่งมาต่อยไปที่ลูคัสลูคัสยืนนิ่งครับ แล้วตอนนี้เหมือนลูคัสจะสล้มตลอดเวลาเลยครับ ก่อนที่เขาจะหยิบดาบสั้นที่หยิบดาบยาวที่ฟันลูคัสมาฟัน musician คุณทำอะไรครับแคท
จังหวะนั้นเราก็หยิบดาบที่เคลือบน้ำยาเอาไว้แล้วออกมาทัสรอต แล้วก็จิ้มกอบลินค่ะ
และ
ฮะ อะไรเนี่ย
ขณะที่เธอเป่าแซกโซโฟนอย่างแบบสุดกำลังครับ เธอโดนจิ้มมาที่บริเวณตรงหลังของเธอครับ ก่อนที่เธอจะปล่อยแซกโซโฟนลงแล้วหันมามองคุณอย่างช้าๆครับ แมนแลดคุณทำอะไรครับ
เขาจะวิ่งไปครับ เขาจะ เขาจะเปิดเลทครับผม แล้วก็ เขาจะใช้เลทครับผม หายใจฟืดฟาดแล้วก็ พุ่งตัวออกไปที่หน้าต่างครับผม กระโดดออกไปนอกหน้าต่างเลยครับผม
ได้เลยครับ
กระโดดทะลุหน้าต่างไปเลยครับผม
คุณกระโดดไปทะลุหน้าต่างก่อนที่คุณจะเห็นว่าตาแก่เหมยซานครับกำลังเหมือนตัวอ่ากำลังสู้กับใครบางคนก่อนที่เขาจะจับหัวของหน้ากากอีกคนหนึ่งอะ ทะลุไปกันที่พื้นครับก่อนที่เขาจะหันมามองคุณครับ มีอะไรเจ้าหนู
เขียนนะผมเขียนเขียนเขียน
เอ้ยยังมีอีกคนหนึ่งเขาวิ่งไปหายหน้ากากคนหนึ่งครับก่อนที่จะหายไปในสายตาคุณครับ คุณทำอะไรต่อครับแบนแลน